要拍照吗？
นี่อ๋อเขามีบริการถ่ายรูป
ถามเขาก่อนว่าเท่าไหร่ How much?
15块
ให้เขากดให้ให้เขากดให้
，15元。
15 เหรียญเฮ้ยไม่แพงนะ
15 หยวนเหรอ
15块。
15 หยวนก็ไม่แพงนะลุง
ลองดู15หยวนเท่าไหร่อันนี้บริการถ่ายรูป15หยวนประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวกำลังคำนวณ
นี่
ประมาณ50-60 บาทนะรูปละ60รูปละ60เอาไหมเอารูปหนึ่งก็ได้
เอารูปหนึ่งเหรอเอาลองดูเอาลองดู
2 รูป
นี่
อ๋อถ้าชอบรูปไหนก็เอารูปนั้น
รูปเดียวอ๋อ โอเค
ถ่ายแล้วเลือกเอาว่าจะเอากี่รูป
ลองดูลองดู
โอเคโอเค
มา
เฮ้ยทุกคนอันนี้เรามาเจอช่างภาพถ่ายรูปอยู่ที่จีนนะเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปให้รูปละ15 หยวนเดี๋ยวมาดูว่ารูปจะออกมาสวยไหม
โอเคอ่ะยืนเลยดาวไหนๆเดี๋ยวมาดูนะเขาจะถ่ายยังไง
包包，帮他把包包拿过来。
อ๋อกระเป๋าออกมา ประมาณ 60
ลุงดู เขาโพสท่า
ไหนนะอ๋อนี่
Look
<laughs> วิสวยนะ
看我看我，哎，扫头，哎，one two three，beautiful，
เฮ้ย <laughs>
转，扫头扫头，
อ๋อนี่ทำงี้ทำงี้
看我，
ทำงี้
哎，对对对，OK，
<laughs>
one two three go，
เดี๋ยว sorry
one more one more。One, two, three, go.
อุ้ยสวยทำไงทำ
OK. Beautiful. 打脸的。
<laughs> เอ้
哎，对，OK。One, two, three, go.
ย
这个不用拿，
เฮ้ย
这个不用带。
โอเคอ๋อเอาหูฟังออกเอาหูฟังออก มา นี่ครับมาถ่ายรูปแล้วดู reference
เฮ้
One, two, three, go.
เฮ้
扫头。One, two, three, go.
โอ้โหแล้วดู
转，
นี่ดูท่า
望出去，哎，OK OK，beautiful. One, two, three, go. One more.
เดี๋ยวดูรูปนะทุกคน
One, two, three, go.
ใส่ไหมลูก
โอ้ถ่ายเก่งมากเลยอ่ะ
มีพ็อปให้ด้วย
โอ้มีแว่นให้ด้วย
มีพ็อปให้ด้วยอ่ะ
戴个墨镜，这你想不到，没有你戴着，戴着，
ใส่ไปเลยเขา
戴，
บอกติดตาไปเลย
哎对，OK，无眼镜框。
เดี๋ยวมาดูนะ
哎，yeah yeah。
โอ้ครบอุปกรณ์เขาครบมากเลย
One, two, three, go. Okay.
เฮ้ย นี่
One, two, three, go. One more. One, two, three.
อ๋อนี่ท่า <laughs> ถกกระโปรงขึ้นหน่อยถกกระโปรงขึ้นหน่อย
哎，对，哎，耶耶耶。One, two, three, go.
นี่โอ้โหแล้วดูแบบเรา
飞过去，飞过去。
อันนี้แบบอยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับ feel เหมือนอยู่อะไรนะ <laughs> เหมือนฝรั่งเศสเหมือนสเปนไม่ใช่นะอันนี้คือกวางโจวนะประเทศจีนอ่ะเดี๋ยวตามเข้าไป
เสียได้กี่รูปเนี่ยรูปคู่ได้ไหมเอารูปคู่ไหม
<laughs> ไม่ดาวเอาเดี๋ยวเอาแค่คนเดียวก่อน <laughs> เดี๋ยวดูดิเขาจะพาไปตรงไหน มันมีหลายมุมเหรอ
บงบทไม่ได้
อ๋อนี่ข้างเสาข้างเสา
正面给正面转转。
หมุน น เออ
哎，对，OK。哎，耶。
<laughs> โหดูหลังกล้องสวยมาก
One, two, three, go。看我，哎，看我。
แล้วก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาอย่างงี้โหดูมุมนี้ใครว่าสวยบ้างช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อย
โอเคว่าอะไรแล้วเนาะ
ช่ วยใช่โอเคใครมาที่กวางตุ้งนะมาถ่ายได้นะตรงนี้เขาเรียกโบสถ์หิน
ใช่ โบสถ์ซันซินหรือว่าวิหารหิน
โบสถ์
ได้สวยไหมลูกดาว
เดี๋ยวรอลุ้นอยู่
รอดูอยู่ค่ะพี่
รอลุ้นอยู่
เท่าไหร่นะเขาคิด15 หยวน
15 หยวน
15 หยวน 1 รูป
15 หยวนหนึ่งลูก
ใช่ค่ะ
ไม่ต่อเขาอะ
ใช่เอ้ยนี่เขาใช้กล้องนี้เลย
ใช้เขากล้องเขา
แล้วก็เขาจะส่งให้แล้วแต่เราว่าเราเลือกเอาอันไหน
อ๋อ
ทั้งหมด15 หยวนเมื่อกี้ก็หลายนี่นะ
ไม่ใช่
ต่อราคาดิ
15 หยวน15 หยวนก็บอกเขาทั้งหมดแล้วกัน บอกป๋าบอกกันลูกฉันทั้งหมดแล้วกัน ป๋าต่อดิ
ตอนนี้กำลังรอรูปอยู่นะเขาแต่งให้เลยเหรอ
อ๋อแต่งด้ว้ย
โอ ใส่ preset แต่งให้เลย
อุ้ย
อ๋อเขาลบที่คนที่ติดอยู่ให้ดูไม่สวยใช
อ๋อลบคนด้วย
โอ้
่
อุ้ยแต่งให้เรียบร้อย
ใช
อุ้ย่สวย
สวยมาก
ท้องฟ้าแบบ
สวยมากนะดู
ใช่เพราะว่าชุดหนูควรถ่าย
โอ้เร็วมากเลยอ่ะ
อุ้ยเร็วมากแล้วสวยมาก
ทำเร็วมาก สวยสวย
ไหนๆดาวขอรูปหน่อยเฮ
เฮ้ยรูปส้วยมากรูปนี้ในราคา15 หยวนทุกคนว่าคุ้มไหมประมาณเท่าไหร่คูณ4เข้าไปประมาณ60 บาทเฮ้ยสวยมากเลย
ไปเราได้รูปแล้ว
ได้รูปแล้ว สวยมาก
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะถ้าใครมาเมืองกวางโจวนะครับห้ามพลาดเลย
ต้องห้ามพลาดเลยถ่ายรูปสวยมากค่ะ
feel ยุโรปมาก
แล้วมีช่างภาพเยอะมากเลยนะทุกคนเนี่ยพี่ลุงแทบไม่ได้ถ่ายเลยได้รูปเดียวก็คุ้มแหละไป
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ
บ๊ายบาย